เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Enough เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสลิมที่ได้แต่งงานกับหนุ่มหล่อที่มีชื่อว่ามิเชลที่ร่ำรวยมีธุรกิจประสบความสำเร็จในชีวิตและก็รักกันมากมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนครอบครัวเธอดูจะมีความสุขทุกอย่าง perfect อย่างมากแต่แล้ววันหนึ่งสามีของเธอนั้นก็นอกใจแล้วเธอก็จับได้เธอก็เลยพยายามจะหนีแต่ว่าสามีของเธอนั้นก็ไม่ยอมจนทำให้เธอนั้นทนไม่ไหวและสุดท้ายเธอก็สู้กลับนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่สลิมฮิลเลอร์สาวเด็กเสิร์ฟที่เธอเนี่ยกำลังทำงานที่ร้านที่มีชื่อว่า Red Car Dinner ซึ่งก็มีลูกค้าอยู่กันเนืองแน่นด้วยเหตุนี้เหล่าพนักงานคนครัวนั้นเลยทำงานผิดพลาดกันทั้งเสิร์ฟผิดโต๊ะแล้วก็ทำอาหารไม่ถูกใจบ้างต่อมาเธอก็มาคุยกับจินนี่เพื่อนสาวของเธอและก็มีชายคนหนึ่งถือดอกกุหลาบเข้ามาหาเธอเพื่อจะให้เธอน่ะตอบรับเขาสลิมเนี่ยก็เลยไปถามว่าจะเอาอะไรไหมชายหน้าหล่อคนนั้นก็บอกว่าจะเอาแค่น้ำเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มานี่เพื่อทานอะไรแต่ว่าเขาเนี่ยอยากเจอเธอพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยชอบเธอแต่เธอเนี่ยก็ดูจะไม่เล่นด้วยเขาก็เลยสั่งอาหารมากินชุดใหญ่ต่อมาสลิมเนี่ยก็มาสั่งอาหารที่หลังร้านจินนี่เนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่าไม่สนใจจริงๆเหรอเขาน่ะดูจะจริงใจนะแต่สลิมก็บอกว่าไม่หรอกต่อมาเธอก็นำซุปไปเสิร์ฟให้กับเขาแล้วก็ถามว่าดอกกุหลาบนั้นจะมาให้ใครแต่ว่าชายคนนั้นก็ไม่ตอบก่อนยื่นดอกกุหลาบให้กับเธอมิเชลฮิลเลอร์ชายสูงที่นั่งอยู่ด้านหลังชายหน้าหล่อก็พูดขึ้นมาว่าพนันกับเพื่อนไว้เท่าไหร่ล่ะ200หรือว่า500เหรียญชายหน้าหล่อเนี่ยก็ถึงกับงงก่อนถูกมิเชลยืนกดดันให้บอกความจริงชายหน้าหล่อเนี่ยก็เลยพูดว่ามันทำไมก็แค่อยากหาความสุขสลิมเนี่ยก็เลยเสียความรู้สึกอย่างมากก่อนจะถามไปว่าฉันมีค่าเท่าไหร่ชายคนนั้นก็พูดไปว่า200เหรียญแต่พอรู้จักกับเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าจะประเมินค่าเธอเยอะเกินไปหน่อยเขาก็เลยออกจากร้านไปโดยที่มิเชลเนี่ยขู่ว่าจะกลับมาที่ร้านอีกมิเชลเนี่ยก็เลยเข้ามาขอโทษที่เข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอก่อนที่เขาจะอวยพรให้เธอและก็เดินไปจากร้านสลิมเนี่ยก็เลยมองไปทางจินนี่ที่ดูมีท่าทีตกใจแต่กลับใช้สัญญาณมือบอกให้สลิมเนี่ยอย่าปล่อยคนดีๆไปและสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็แต่งงานกันบรรยากาศในงานนั้นดูจะมีความสุขโรแมนติกสลิมและก็มิเชลน่ะเต้นรำกันอย่างนุ่มนวลโดยที่มีโจชายหนุ่มนักศึกษาที่เคยคบกับเธอน่ะมาที่งานนี้ด้วยแต่ว่าเขาไม่ค่อยเก่งเรื่องบนเตียงก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนกันทางฝั่งของพ่อบุญธรรมของสลิมนั้นก็เดินมาขัดจังหวะสลิมและก็มิเชลดูเหมือนกับว่าพ่อแท้ๆของเธอน่ะจะหายตัวไปตั้งแต่เธออายุ2 ขวบได้พ่อบุญธรรมเลยนำซองเงินน่ะยื่นให้กับมิเชลเพราะนี่คือพิธีเก่าแก่ก่อนที่พ่อจะเดินจากไปก่อนที่มิเชลจะชวนเธอมามีลูกกันวันเวลาผ่านไปไม่นานมิเชลเนี่ยก็ไปเคาะประตูที่บ้านหลังหนึ่งชายแก่เจ้าของบ้านเนี่ยก็เดินมาเปิดประตูและก็เจอกับมิเชลที่มาพร้อมกับสลิมที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่มิเชลบอกว่าบ้านคุณสวยมากเลยผมน่ะอยากขอซื้อชายแก่เนี่ยก็เลยยืนงงสักครู่เพราะเขาน่ะยังไม่ได้ติดป้ายประกาศขายบ้านเลยมิเชลเนี่ยก็เสริมว่าสลิมเนี่ยต้องการบ้านหลังนี้พร้อมกับโชว์ตัวเลขราคาที่แพงกว่าราคามาตรฐานหลายเท่าจนทำให้ชายแก่คนนั้นเนี่ยยอมรับที่งานก่อสร้างของมิเชลก็มีสายโทรศัพท์น่ะโทรมาที่เลขาพอรับสายแล้วก็คุยได้สักพักเธอเนี่ยก็ไปเรียกมิเชลมาว่าสลิมน่ะโทรมาพอเขาได้ยินเนี่ยก็เลยวิ่งขึ้นรถไปโดยที่ทิ้งงานตรงนั้นไว้ปรากฏว่าสลิมนั้นคลอดลูกแล้วเวลาผ่านไปจนเกรซี่ฮิลเลอร์ลูกสาวตัวน้อยโตขึ้นมา และก็กำลังเล่นอยู่บนหาดทรายกับคุณแม่ ถึงแม้ดูๆแล้วครอบครัวนี้จะดูอบอุ่น แต่สลิมเนี่ยก็เห็นถึงความแปลกของมิเชลได้ คืนนั้นเธอเนี่ยก็เลยเข้าไปเคลียร์ใจกับสามี เธอขอเข้าไปอาบน้ำพร้อมกับเขา แต่ว่าเขาเนี่ยกำลังอาบอยู่ก็เลยบอกให้เธอรอแป๊บหนึ่ง ต่างฝ่ายเนี่ยก็เลยต่างขอโทษกัน ก่อนที่เธอเนี่ยจะออกมาดูลูกที่หนังสือเนี่ยทับหน้าอยู่ เพราะว่าอ่านนิทานจนหลับไป ต่อมาเธอเนี่ยก็รู้สึกหิวก็เลยเข้าไปในครัวเพื่อจะหาอะไรกิน และก็เลยไปเห็นเพจเจอร์ของสามีที่มีสายเข้ามา ด้วยความสงสัยของเธอเนี่ยเธอก็เลยกดรับ และเสียงผู้หญิงเนี่ยก็ดังขึ้นมาทักทายมิเชลเหมือนกับว่าเป็นแฟนกัน สลิมเนี่ยก็เลยพูดไปว่านี่กล้าโทรมาหาสามีคนอื่นเหรอ แล้วเธอน่ะเป็นใครกันแน่ ปลายสายเนี่ยก็ตอบมาว่าฉันชื่อดาเซล ก่อนที่สายจะถูกตัดไป ต่อมามิเชลเนี่ยก็เห็นท่าทีแปลกๆของสลิมเนี่ยก็เลยมาทัก เธอเลยพูดว่ามีผู้หญิงน่ะโทรมา มิเชลเนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่าไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าที่แท้จริงแล้วเขาเนี่ยนอกใจเธอมาหลายครั้ง นั่นทำให้เธอเนี่ยเจ็บปวดเกินจะทน ในบางวันเธอเนี่ยก็ได้กลิ่นหอมจากเสื้อของเขา แล้วตกลงกิ๊กของมิเชลเนี่ยเป็นใครกันแน่ และก็มีกี่คน เขาเลยบอกว่าก็แค่ไปดื่มกันเท่านั้น จะมีกี่คนแล้วมันสำคัญยังไง ไม่ใช่ว่าเรื่องบนเตียงของสลิมเนี่ยไม่ดี แต่ว่าชายหญิงเนี่ยก็มีความต้องการที่ต่างกัน ที่ผมมีกิ๊กก็ไม่ได้หมายความว่าผมน่ะต้องเลิกกับคุณ ถึงแบบนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยเธอนั้นใจเย็นลงเลย เธอก็เลยขอหย่ากับเขา แต่ว่าเขาน่ะก็ต่อยไปที่หน้าเธอ ก่อนจะพูดว่าผมน่ะเป็นคนตั้งกฎ และก็หาเงินมาให้กับครอบครัวนี้ ผมจะไปบ้านของดาเซล อีกไม่กี่ชั่วโมงน่ะก็กลับแล้ว พร้อมกับจูบเธอเบาๆแล้วก็เดินจากไป ต่อมาเธอก็เลยคิดจะโทรหาแม่ของมิเชลเพื่อจะบอกเรื่องนี้กับเธอฟัง แต่มิเชลเนี่ยก็มาขัดจังหวะ ก่อนที่เขาจะบอกว่าเขาน่ะรักเธอ และเขาก็จะไม่ยอมให้เธอกับลูกเนี่ยไปจากที่นี่ รุ่งเช้าเธอก็มาเที่ยวที่บ้านของแม่มิเชลตามที่เธอได้นัดไว้ คุณแม่เนี่ยก็เข้ามาต้อนรับเธอและก็ได้เห็นแผลที่หน้าของเธอ เธอก็เลยรีบโผล่เข้ากอดและก็ถามว่าไปทำเรื่องอะไรมา ดูเหมือนแม่ของมิเชลเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าลูกของเธอน่ะเป็นคนทำผิด และสิ่งนี้ก็ทำให้สลิมน่ะไม่กล้าเล่าอะไรให้ฟัง หลังจากที่เที่ยวหาแม่สลิมเนี่ยก็ไปหาเพื่อนสาวจินนี่ จินนี่เมื่อรู้เนี่ยก็ตกใจไม่ใช่น้อยก็เลยบอกว่าควรจะไปแจ้งความ สลิมที่ได้ยินน่ะก็รู้สึกไม่โอเค เพราะนั่นน่ะมันพ่อของลูก จินนี่เนี่ยก็เลยขอโทษแล้วก็บอกว่าเธอน่ะจะทนได้เหรอที่ต้องใช้ชีวิตหวาดกลัวแบบนี้ทำไมเธอถึงไม่พาลูกหนีไปล่ะ ต่อมาเธอก็มารับเกรซี่ที่โรงเรียน และเมื่อมาถึงคุณครูเนี่ยก็บอกว่ามิเชลรับตัวเกรซี่ไปแล้ว นั่นทำให้เธอรู้สึกกังวลก็เลยรีบขับรถเนี่ยกลับบ้าน ทันทีที่มาถึงบ้านเนี่ยก็เรียกหาเกรซี่แต่ก็ไม่เจอ เธอก็เลยรีบโทรหามิเชลแล้วก็ถามว่าเขาอยู่ไหน มิเชลเนี่ยก็เลยบอกว่ามาเที่ยวสวนสัตว์กับเกรซี่ เธอก็เลยตั้งสติแล้วก็รีบมาล้างหน้าล้างตา มิเชลเลยบอกว่ายังไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ เพราะว่าจะพาเกรซี่เนี่ยไปขี่ม้าด้วย ตกเย็นคืนนั้นมิเชลกับสลิมเนี่ยก็ร่วมทานอาหารด้วยกัน เขาก็เลยแอบด่าเธอว่าถ้าเธอหนีไปจากที่นี่ก็คงจะหนีไปอยู่กับพ่อเลี้ยงสินะ แล้วรู้ไหมว่าเรื่องนั้นมันจะเลวร้ายขนาดไหน ผมน่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นทั้งครอบครัวทั้งบ้านหลังนี้ บริษัทผม ผมอยากได้อะไรก็ต้องได้ และมันก็จะเป็นอย่างนั้น พอรุ่งขึ้นสลิมเนี่ยก็เดินทางไปปรึกษากับตำรวจ โดยโกหกว่าเพื่อนของเธอน่ะถูกสามีทำร้ายทว่ากฎหมายนั้นก็มีช่องโหว่หลายอย่างที่ไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าหากว่าคนที่กระทำผิดนั้นมีเงิน สลิมเนี่ยก็เลยร้องไห้อย่างสิ้นหวังและก็เดินจากไป กลางดึกที่เงียบสงบ เธอน่ะก็แอบหนีมานอกบ้าน โดยที่มีรถตู้ของจินนี่และก็เพื่อนชายสองคนน่ะคอยส่งสัญญาณเรียก เกรซี่กับเพื่อนสองคนเนี่ยก็ถือไม้เบสบอลวิ่งเข้ามาในบ้าน และก็เห็นสลิมนอนกองอยู่กับพื้น และทันใดนั้นไฟในบ้านนั้นก็ถูกเปิดขึ้น มิเชลเนี่ยก็ถือปืนมาขู่ทุกคน ฟิลชายแก่ร่างใหญ่ไว้หนวดที่ถือไม้เบสบอลที่เป็นเพื่อนของจินนี่เนี่ยก็ขู่ว่าถ้าทำอะไรเธอผมจะไปแจ้งตำรวจแต่มิเชลเนี่ยก็ไม่ยอมอ่อนข้อเขาถือปืนเข้ามาเพื่อจะยิงจังหวะนั้นสลิมเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาพอดีทำให้มิเชลนั้นหันความสนใจไปที่เธอจังหวะนั้นก็เปิดโอกาสให้ฟิลนั้นอุ้มเกรซี่เพื่อจะมาดูพ่อเธอหน่อยมิเชลเนี่ยก็เลยรีบเก็บปืนไว้และนั่นก็ทำให้ทุกคนน่ะสามารถหนีมาได้ต่อมาฟิลเนี่ยก็มาดูแผลที่ท้องของสลิมและดูเหมือนว่าซี่โครงของเธอน่ะจะหักและก็ต้องรีบไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าเธอเนี่ยก็ปฏิเสธและก็บอกว่าเกรซี่ต้องการที่นอนและเราน่ะต้องหาที่นอนในคืนนี้พวกเขาทั้งหมดเลยต้องไปหาโรงแรมกันแต่พอจะจ่ายเงินค่าเข้าพักกลับไม่สามารถใช้บัตรได้รวมถึงบัญชีธนาคารด้วยและดูเหมือนว่านั่นน่ะจะเป็นฝีมือของมิเชลที่โรงแรมสักที่หนึ่งที่สลิมกับเกรซี่เนี่ยกำลังทานอาหารกันจินนี่เนี่ยก็โทรมาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงเมื่อพูดคุยกันสักพักเนี่ยก็ต้องวางสายไปเพราะว่าเกรซี่นั้นต้องเข้านอนแล้วต่อมาสลิมเนี่ยก็มาส่งลูกเข้านอนแต่มือถือของเธอนั้นก็ดังขึ้นทำให้เธอเนี่ยเข้าใจว่าจินนี่เนี่ยโทรมาเธอก็เลยกดรับสายแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยคุยกันแต่เสียงปลายสายเนี่ยก็บอกว่าเป็นไงสบายดีไหมจ้าที่รักและคนที่โทรเข้ามาก็คือมิเชลเขารู้ว่าเธอน่ะอยู่ที่ไหนและก็ห้องอะไรเสียงคนที่พังประตูเข้ามาเนี่ยก็ดังลั่นขึ้นสลิมเนี่ยก็เลยรีบเก็บข้าวของแล้วก็พาเกรซี่หนีไปที่ระเบียงต่อมาเธอเนี่ยก็วิ่งไปขึ้นรถโดยสารและก็เดินทางจากที่นี่ไปที่ซีแอตเทิลด้วยความช่วยเหลือจากฟิลสลิมเดินทางไปเจอกับโจที่ไม่ได้เจอกันมา8 ปีเธอต้องการที่หลบซ่อนในบ้านของโจทุกอย่างเนี่ยก็ไปได้ด้วยดีแต่ก็ต้องตกใจกับเสียงเคาะประตูที่มันดังขึ้นเมื่อส่องไปดูเนี่ยก็เป็น FBI ผิวสีที่เข้ามาสอบถามอะไรนิดหน่อยก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะไปค้นหาตัวของสลิมทั่วบ้านและก็ทำข้าวของรกไปหมดโจที่ไม่พอใจเนี่ยก็บอกว่าจะไปแจ้งตำรวจแต่ก็ถูกผู้ช่วยแว่น FBI เนี่ยห้ามไว้พร้อมกับนำมีดเนี่ยมาจ่อที่คอแต่เพื่อนของเขาก็ห้ามไว้และก็บอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ทั้งฝั่งสลิมกับเกรซี่ที่หลบอยู่ใต้ตู้เก็บของก็เห็นทุกอย่างและนั่นก็ทำให้เธอตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวทางฝั่งของพี่แว่น FBI นั้นก็พังข้าวของและก็กรีดโซฟาด้วยความโมโหก่อนเดินจากไปพอทุกอย่างเงียบลงโจเนี่ยก็ช่วยสลิมและก็เกรซี่ขึ้นมาจังหวะนั้นเสียงโทรศัพท์น่ะก็ดังเข้ามาปรากฏว่ามิเชลน่ะโทรมาขู่ว่าจะหนีไปไหนก็หนีไม่ได้หรอกยังไงผมน่ะต้องตามหาคุณให้เจอและสุดท้ายเขาก็วางสายไปทางฝั่งของสลิมนั้นก็ไม่นิ่งนอนใจเธอก็เลยคิดจะไปจากที่นี่เพราะกลัวว่าโจน่ะจะมีอันตรายการเดินทางหนีไปไกลถึงฟรานซิสโกที่ร้านอินเตอร์ใหญ่แห่งหนึ่งจูปิเตอร์หนุ่มเพลย์บอยเจ้าของร้านน่ะก็ถูกเลขาเรียกว่ามีลูกสาวมาขอพบและคนคนนั้นก็คือสลิมเธอน่ะตามหาเขาที่เป็นพ่อแท้ๆที่ไม่ค่อยทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีสักเท่าไหร่แม้กระทั่งตอนที่แม่ตายเนี่ยเขาก็ไม่มางานศพทีแรกจูปิเตอร์เนี่ยก็ไม่เชื่อเพราะเขาน่ะไม่ได้มีอะไรกับใครมานานแล้วก็เลยให้เงินเธอแค่12เหรียญเป็นค่าแซนด์วิชเธอก็เลยดึงจี้ของเธอเนี่ยให้เขาแล้วก็เดินร้องไห้ออกมาต่อมาเธอเนี่ยก็เดินทางมาที่มิชิแกนตอนเหนือเพื่อจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกสาวเธอทำงานเอกสารที่ท่าเรือก่อนจะมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาให้เธอและคนที่ส่งมาก็คือจูปิเตอร์พร้อมกับเงินที่อยู่ข้างในและก็มีข้อความที่บอกว่ามี FBI 3 คนเดินทางเข้ามาหาจำนวนเงินนี้มากพอจะซื้อบ้านได้สบายๆนอกจากนี้ก็ยังปรับปรุงบ้านได้บางส่วนด้วยสลิมกับเกรซี่เนี่ยเลยตกลงจะมาเปลี่ยนชื่อใหม่เธอเปลี่ยนชื่อเป็นเอรินชลีเตอร์ส่วนเกรซี่นั้นเปลี่ยนเป็นควีนอลิซาเบธชีวิตของพวกเธอนั้นก็เหมือนจะไปได้ด้วยดีและเกรซี่เนี่ยก็ได้เข้าเรียนแล้วด้วยและทุกอาทิตย์เธอก็ได้โทรหาแม่ของมิเชลถึงจะมีบ่นกันบ้างแต่แม่ก็บอกว่าควรโทรหามิเชลเพื่อจะให้เขาเลิกทำอะไรบ้าๆแบบนี้สลิมก็เลยโทรหาเขาแล้วก็พูดยั่วโมโหใส่เพื่อจะให้เกรซี่เนี่ยได้ยินมันก็เลยเกิดความกลัวแล้วก็วางสายไปทางฝั่งของมิเชลที่มีเพื่อนเป็นตำรวจที่มีชื่อว่าร็อบบี้ก็ขอให้เขาน่ะช่วยแกะรอยการโทรให้หน่อยเพราะเขาน่ะต้องการให้ร็อบบี้เดินทางไปตามหาสลิมต่อมาร็อบบี้เนี่ยก็มาดักรอสถานีขนส่ง ซึ่งก็เป็นที่ที่โจกับสลิมน่ะนัดเจอกันร็อบบี้เนี่ยก็คอยดูพฤติกรรมอยู่ห่างๆจนกระทั่งสลิมกับโจน่ะพักกินข้าวด้วยกันและก็ปล่อยให้เกรซี่น่ะนั่งเล่นบาสบริเวณนั้นก่อนที่ลูกบาสจะกระเด็นไปที่ร็อบบี้ร็อบบี้เลยบอกว่าจะโชว์ท่าใหม่ให้กับเกรซี่ดูเมื่อสลิมน่ะสังเกตว่าไม่ได้ยินเสียงลูกบอลอีกทั้งก็ไม่เห็นตัวของเกรซี่เธอน่ะก็เลยรีบออกตามหาแต่สุดท้ายก็พบว่าลูกของเธอนั้นยังปลอดภัยดีตกดึกคืนนั้นโจเนี่ยก็เข้ามาในห้องและก็พูดคุยกับสลิมว่าเธอน่ะเป็นคนที่เก่งมากจริงๆพรุ่งนี้ผมน่ะต้องกลับแล้วขอจูบได้ไหมเธอก็เลยจูบเขาไปทีหนึ่งหลายวันต่อมาสลิมเนี่ยก็ฝันร้ายว่ามิเชลเจอตัวพวกเธอแล้วทำให้เธอน่ะตกใจตื่นขึ้นมาก่อนจะไปห้องน้ำแล้วก็เจอกับเงาประหลาดอยู่หลังม่านเธอเนี่ยก็เลยเปิดดูแต่ก็ไม่เจออะไรพอเดินออกมาเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะมิเชลน่ะยืนรอเธออยู่แล้วเขาต้องการจะให้เธอน่ะกลับไปกับเขาเขาใช้กำลังนั้นผลักเธอติดกำแพงและก็ปิดปากเพื่อจะไม่ให้เธอน่ะส่งเสียงดังก่อนเขาจะผลักเธอลงพื้นเพื่อรัดคอและก็หวังจะฆ่าเธอทิ้งโชคดีที่ว่าเกรซี่เห็นก็เลยวิ่งมาดึงผมของมิเชลมิเชลก็เลยใช้แขนหนึ่งข้างนั้นผลักเกรซี่จนล้มลงและนั่นก็ทำให้สลิมเนี่ยได้โอกาสเธอก็เลยกดไปที่นาฬิกาข้อมือที่มันสามารถพ่นพริกไทยได้แล้วก็พ่นไปที่หน้าเขาเต็มๆก่อนจะวิ่งไปอุ้มเกรซี่แล้วก็หนีไปจากบ้านพร้อมกับที่เธอจัดการดึงสายที่ห้อยตรงฝักบัวทำให้กลไกไม้นั้นบล็อกประตูไว้แล้วเธอเนี่ยก็ขับรถพุ่งออกมาก่อนจะแวะจอดรถเพื่อจะเอาของจากหลังรถแต่ว่าเธอก็หันไปเจอกับบ๊อบบี้ที่มันพยายามจะเปิดประตูเข้ามาเธอก็เลยรีบขับรถหนีไปและต่อมาการไล่ล่านั้นก็เกิดขึ้นร็อบบี้พยายามชนท้ายรถของเธอเพื่อจะให้เสียหลักพอสลิมเสียความเร็วมันก็ขับมาขนาบข้างรถของเธอแต่ก็มีรถคันหนึ่งนะครับสวนมาเขาเลยต้องหักหลบและนั่นก็ทำให้รถของเขาน่ะชนเข้ากับรถอีกหลายคันต่อมาสลิมเนี่ยก็ขับไปยังสะพานที่กำลังก่อสร้างอยู่พอดีกับที่มีเหล็กเนี่ยบังทางไว้ในความที่รถของร็อบบี้เนี่ยสูงก็เลยไม่สามารถจะผ่านได้และนั่นก็ทำให้เขาน่ะชนเข้าอย่างจังต่อมาเธอเนี่ยก็มาจอดรถที่ไร่สักแห่งและก็เปลี่ยนคันใหม่พร้อมกับใส่วิกผมปลอมและก็ขับเข้ามาในเมืองเพราะว่าเกรซี่หิวทั้งสองคนเนี่ยก็ไปหาทอลเลอร์ที่ฟังเรื่องราวเนี่ยก็บอกว่าให้เธอเนี่ยไปแจ้งความอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลลวงที่ต้องการจะให้คุณไปอยู่ในที่ที่เขาหาเจอได้ง่ายและคืนนั้นสลิมก็ไปหาจินนี่ที่โทรให้เธอมาเจอกันครึ่งทางและเมื่อเธอเจอกับจินนี่เธอเนี่ยก็เลยฝากเกรซี่ไว้เพราะว่าเธอเนี่ยมีเรื่องต้องสะสางและเวลาโทรหากันน่ะก็ห้ามเกิน15 นาทีก่อนจะบอกรหัสลับว่าเค้กแล้วก็พายที่แท้จริงแล้วเธอน่ะมาฝึกศิลปะการป้องกันตัวกับโค้ชที่จูปิเตอร์นั้นส่งมาให้การต่อสู้การแก้ท่ารัดคอความคล่องตัวความสมดุลและก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมีหลักคิดหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็เข้ามาหาจูปิเตอร์และก็บอกว่าให้ช่วยหาคนที่ร่างกายเท่ากับเธอให้หน่อยเพื่อจะซ้อนแผนว่าเธออยู่ที่ซานฟรานซิสโกและก็อยากให้เขาน่ะยอมรับว่าเธอน่ะเป็นลูกสาวจริงๆต่อมาเธอเนี่ยก็ไปห้องพักของมิเชลโดยที่เขากำลังนอนอยู่กับดาเซลมิเชลตื่นขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกแปลกๆแต่ว่าเขาก็ไม่เจออะไรเลยและก็นอนต่อแม้ว่าในตอนเช้ามิเชลน่ะจะมีคนใหม่ที่มีชื่อว่าลูซี่เขาก็บอกว่าทำงานดึกก็เลยไม่ได้กลับบ้านและก็เดี๋ยวต้องบินไปที่ซานฟรานอีกด้วยหลังจากที่มิเชลน่ะออกมาจากห้องสลิมเนี่ยก็มากดเปิดเครื่องต้มน้ำเพราะว่าเธอน่ะต้องการจะกินกาแฟสักหน่อยทว่ามิเชลเนี่ยก็เดินเข้ามาปิดเครื่องต้มน้ำนั่นทำให้มิเชลเนี่ยประหลาดใจอย่างมากเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เปิดเลยก่อนที่เขาจะสำรวจสักพักแล้วก็เดินออกไปทางฝั่งของสลิมเนี่ยเมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จเธอเนี่ยก็ถอดเสื้อวางบนเตียงและก็เริ่มปิดไฟทันทีมิเชลเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยไปที่หน้าต่างแล้วก็เห็นว่าข้างบ้านไฟไม่ดับเขาก็เลยพูดว่ามาแต่เช้าเลยนะสลิมเนี่ยก็เลยบอกว่าคุณชอบลืมปิดเครื่องต้มน้ำตลอดเวลาก่อนที่มิเชลนั้นจะไปหยิบปืนซึ่งก็แน่นอนว่า มันได้ถูกเธอน่ะเก็บไว้แล้ว เขาก็เลยจะใช้โทรศัพท์บ้านในการโทรแต่ว่าสายก็ถูกตัด หรือว่าจะใช้มือถือก็มีเครื่องรบกวนสัญญาณอยู่ มิเชลก็เลยเดินสำรวจบ้านไปมา แล้วเสียงในบ้านก็พูดว่ากลัวหรือเปล่า ถ้ากลัวน่ะก็ให้รีบหนีไป มิเชลน่ะเลยถามว่าจะเอาปืนยิงผมเหรอ แต่ว่าเธอน่ะก็ตอบปฏิเสธ เขาน่ะเลยถามอีกว่ามากันกี่คน สลิมน่ะก็บอกว่าแค่เราสองคนก็พอ และต่อมาไฟน่ะก็เปิดขึ้น เธอก็เลยมาประจันหน้ากับเขา ท่าสู้นั้นก็ทำให้มิเชลน่ะแทบขำ ก่อนที่พวกเขาสองคนน่ะจะเริ่มสู้กัน หลังจากสู้กันได้สักพัก จังหวะนั้นมิเชลเนี่ยก็กระโจนใส่แก้วไวน์และพอจะหันมาสวน สลิมเนี่ยก็ผลักเสาไปขัดขาเขาทำให้เขาน่ะไปกองกับพื้น พอจะยืนเนี่ยก็โดนเตะปลายคางล้ม จมูกของเขาเนี่ยกำเดาไหล และเขาก็พูดว่าถึงผมจะเลือดออก แต่รับรองผมน่ะไม่ฆ่าคุณหรอก ทั้งสองน่ะก็เลยไล่กันรอบโซฟา ก่อนที่เขาน่ะจะกระโจนใส่เธอ เธอก็เลยถีบเขาไปเต็มๆที่เบ้าหน้า พร้อมกับพูดจายั่วโมโหเขาว่าคุณน่ะเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่า แค่ต่อยเนี่ยก็ยังต่อยไม่โดนเลย ก่อนที่เขาจะพุ่งตัวมาล็อกเธอเข้ากับกำแพง สลิมก็เลยจะใช้นิ้วเนี่ยจิ้มตาแต่ว่าแขนของเธอสั้นไป มิเชลเนี่ยก็เลยบีบคอเธอ แต่ว่าเรื่องนี้เธอน่ะฝึกมาแล้ว เธอก็เลยหันไปทางขวาแล้วก็ใช้ศอกน่ะฟันเข้าที่แขน และหลังจากนั้นเธอก็สามารถหลุดมาได้ พร้อมกับจับหัวของเขาน่ะแทงเข่า สลิมที่มีโอกาสเนี่ยก็เลยจะนำแผ่นเหล็กน่ะมาทุบเขา แต่ว่าเธอก็ไม่กล้า เพราะว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยก็ยังรักเขาอยู่ ก่อนที่เธอจะไปปิดสัญญาณรบกวนของมือถือ และก็โทรไปหาจินนี่ จินนี่ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น และก็ยังไม่ทันที่เธอน่ะจะได้บอกอะไร เธอก็ถูกโคมไฟฟาดจนล้มลง มิเชลนั้นจะเอาโคมไฟฟาดซ้ำแต่ว่าเขาเนี่ยก็คว้ามือถือมาปิดไว้ก่อน ในตอนนี้เสียงในหัวของเธอน่ะก็ดังขึ้น มันคือคำพูดของโค้ชที่บอกให้เธอนั้นทำใจให้สงบ ก่อนที่เธอจะขัดขามิเชลจนเขาล้มลง และภาพตอนที่เธอซ้อมน่ะก็ผุดขึ้นมา ก่อนที่เธอจะเตะข้างลำตัวของเขา และก็ซัดไปที่เป้า และก็ถีบเขาลงไปชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นเธอน่ะก็มาเก็บของ และก็นั่งรออยู่หน้าที่เกิดเหตุ พอตำรวจมาถึงเนี่ยเธอก็ทำเหมือนกับว่าเป็นผู้ประสบเหตุ และในที่สุดเรื่องทุกอย่างน่ะก็คลี่คลาย สลิมน่ะมารอรับเกรซี่ที่สนามบิน พร้อมกับที่เกรซี่นั้นชวนเธอไปเที่ยวที่อื่นอีก แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะบอกว่าดูแล้วสะใจชิบหายเลย <laughs> คือเมื่อไหร่ผู้ชายบางคนนะฮะจะเลิกใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงสักที ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีข่าวเรื่อยๆนะครับในชีวิตจริงนะ บางคนที่ทนได้เนี่ยเพราะว่าเธอสงสารลูกแล้วก็ไม่มีงานทำเธอน่ะเลยต้องยอมนะครับ บางคนก็ทนเพราะว่ารัก แต่ผมก็คิดว่าถ้าคนเราน่ะมันรักกัน มันก็คงจะไม่ทำร้ายกันแบบนี้หรอก สุดท้ายนะฮะผมก็อยากจะบอกว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวการมีลูกน่ะรักกันไว้เถอะนะ เพราะการที่เรารักกันเนี่ยมันทำให้ชีวิตคู่เดินต่อไปได้ แต่ว่าถ้าไม่รักกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะจบแบบหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.8 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 22%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง